มันคืออะไรอ่ะ
โยนบอลไง
โยนลูกเทนนิสโบอยากเล่นเหรอ
อยาก
อยากเล่นก็ไปบอกเข้าไป
จะเล่นกับเขาได้ไหมนี่จะมีอนุบาลวัดพระโตแต่ก่อน
ไปเตรียมตัวนะ โยนใส่ตะกร้าให้ได้โดยที่
อยากได้ลูกอม
ตะกร้าอยู่ในระยะไกล ถ้าเกิดเราโยนได้เยอะเราก็จะได้ลูกอม แต่ถ้าเกิดไม่โดนครูก็จะไม่ได้ให้ลูกอม แต่ว่าจีโบอยากเล่น ขอหนูเล่นมานานแล้วแต่หนูไม่ให้เล่น
ไม่
ไม่ใช่ ต้องอยู่ทีละคนจีโบโจก่อน
มันโนนสูงอ่ะ เฮ้ย เออเอาเลยเอาเลย
พอแล้วนะครับหมดรอบแล้วอีกเสร็จหมดรอบนะครับยัง
ไม่ได้แน่เลย
ครับเราจะหมดรอบนี้นะครับ
โบเอาให้ได้ลูกอมสู้ๆเฮ้ย
เข้าเลยอ่ะ แรงกว่านี้อีก
คนนี้เล่นก่อน
แรงกว่านี้แรงกว่านี้ เบาหน่อยเบาหน่อย
อุ้ยเกือบแล้วจู
คืออยาก
มาลูกจีโบเจมิง
จูไม่เอาอ่ะ
เตะไหมจีโบ
ต่อแถวเขาสิ
เตะลูกนี้ให้มันเข้ารูนี่ลูกลองดูเตะเข้ารูนี้รับขนมไปเลยตั้งบอลก่อน โอ้ย เพิ่มแรงนิดนึง
เพิ่มแรงอีกเตะแรงกว่านี้
เตะแรงกว่านี้ลูกเตะแรง
เตะแรงกว่านี้โบเตะแรงๆเลย เตะเลยเตะเลย
โอ้เจมิงลองลูกเอาบอลให้น้อง
จะมีทำได้ไหม
อีกครั้งมาลูก
จะมีงานเหมือนที่เคยทำเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เตะบอลแถมรองเท้านะครับลูกนี้ เอาให้ยิงเอาอีกหนึ่งรอบ
จะมีถอดรองเท้าเลย
รอบนี้เอาจริงครับถอดรองเท้าเลยทีเดียว โอ้ยนิดเดียว
เป็นไงบ้าง
เตะเข้าได้ขนมนะครับ
แม่นเลย
รอบนะครับหมดรอบ
ขอบคุณค่ะคุณครู
แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในอีก
เขาไม่ชอบหน้าแบบนี้เขาไม่ชอบหน้าแบบนี้จะ
ไม่นานนะครับ
ลอง
มีเอาเลย
วันนี้
กินดู
เราอยากแจกให้
ยากยาก
ป๊าป๊า
หมดแจกให้หมด
เราไปกินข้างใน
หนูไม่อยากกินหน้าแบบนี้
ไม่นานนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่เดี๋ยวเรากลับมาพบ
สวัสดีค่ะคุณแม่อเนต
สวัสดีใกล้ สวัสดีคุณครูทุกคน
สวัสดีค่ะคุณแม่
เอานี้
โอเคมาต่อแถวเขา
ฐานปฐมพยาบาล
เรามาปาลูกดอกให้โดนสัตว์ต่างๆนะคะ
โอ้ได้แมว โอ้ อ๋ออยู่ไหนนึงลูกเอาเลยลูก
พวกงานกับของมาหันรูปอะไรคะ ดูซิจากรูปอะไร ไปข้างหน้าก็ได้ลูกไป ข้างหน้าเลย
ประมาณเรียนอยู่
แมนไปเท่าน้องไปเท่าน้อง เกมครับ3 เม็ดนะครับ ครับ 3 ดอก3 ดอกผมไป ครับ ผมมาดิ
โอ้โหจิโบ ได้เยอะจังเลยอ่ะ โหจิโบได้เยอะจังเลย
ได้อะไรบ้าง
ได้ลูกอมเดี๋ยวแบ่งกันก่อน อันนี้แล้วก็
เราไปไหนกันต่อดิ
ไปเลย
ขอบคุณ
ก็เอาไปเลย
ทำไมอ่ะทำไมให้เจ๊เยอะจังเลยอ่ะ โอเค
เราไปไหนกันต่อ
ไปไหนดี ไปเล่นอะไรต่อดูไปเรื่อยๆ
แจกรางวัลมาทดสอบปอดกัน เป่าแตก เฮ้ยเล่นไหม
เอาลูกโป่งเหรอ
ใช่
จะเล่นเหรอ
เล่น
เดี๋ยวเก็บให้หน่อย
ไปสิไปดูดิ
เก็บไว้ก่อนโบเอาไหมแก้วละ5 บาท5 บาทน้ำเป๊ปซี่
กระเทียมดองก็มีนะคะ
จ่ายให้น้องได้เหรอ
น้ำค่ะน้ำค่ะสามารถซื้อน้ำได้นะคะ แก้วละ5 บาทค่ะ
สนใจไหมคะ
เอาน้ำเป๊ปซี่ค่ะ5 บาท
ถูกจัง
เดี๋ยว10 บาทรวมกัน
ทอน10 บาทค่ะจ่ายให้น้องด้วยใช่ไหมคะ เอาน้ำแดงค่ะหยิบร้อนเลยนะลูก
หยิบร้อนนะคะ5 บาท
น้ำแดงค่ะน้ำแดง5 แก้วเหรอ5 บาท นึกว่า5 แก้ว
หนูเอา2 หลอดเลยจะได้ดูดไวๆโอเนี่ยทำอะไรเหรอ ฟองดูเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปโบไปเดินดูเอาอะไร
โอเคลูก ขอเสียงหน่อย ปีหน้าไม่พอม.3ไม่อยู่กลับมาเต้นก็ได้ลูก ที่ตัวเองใส่สนุกสนานต่อที่เราจะลงทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ครูนักเรียนนะครับเชิญได้
มาวิ่ง
อยากเล่นอ่ะ เล่น
เดี๋ยวพี่อันดาเล่นให้ดู
ป๊าป๊าถ้าพี่อันดาเล่นเสร็จแล้วขอเล่นได้ไหม
ไม่ได้ต้องให้พี่เขาเล่นให้ดู โทรศัพท์พี่เขาตก
กินไปก่อนเข้าใจไหม
เฮ้ยหมาน่ารักมากเลย นี่เราโหดร้ายกับน้องมาก
ไม่มีน้ำให้กินติดคอไปโลดไม่มีน้ำให้กินอีดาดาไม่มี ไม่มีน้ำ ห่วย
เป็นไรหรือเปล่า
พัง ถ่ายแบบ เหมือนไปวิ่งนะ ดีวาดูจูจู
ยีโบ ได้ครั้งเดียว ถ้าเราติดแบบนี้แบบ ถ้าเราติดนานๆเราจะตัวแตก
หนูอยู่ไหนอ่ะ
จีโบตายแล้วว้า อันนี้มันหายไปไหน
มันกระโดดยังไงอ่ะ
มันไม่ได้กระโดด
เขามองเขาไม่เห็นตัวเขาเขามองตัวเขาเป็นตัวแดง
อันนี้คืออะไรมันหายไปไหน ไม่เป็นไรไปซื้อเคสมา
โบ
ไม่สนใจ
หนูได้โทรศัพท์แล้วแต่ว่า แม่บอกต้องเอาเงินไปให้แม่ก่อน1,400ยังออกจากประตูบ้านไม่ได้ตอนเนี้ย
เขาจะไปพร้อมจะ
เข้ามาได้ไงวะ อ๋อคุณเจมันอยู่นั่นน่ะมันดักไว้อะ
ยาก
ใครชนะ
ยังไม่มี
ฉัน มันขึ้นมาแล้ว
งอนแล้ว